ฝาหลัง iPhone แตก เปลี่ยนฝาหลัง iPhone ง่ายนิดเดียว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชึบ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ชั้นกาวถูกทำลายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแกะเศษกระจกออกกันค่ะ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็เคาะเอากระจกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ โอเค
เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนมาแล้ว เหมือนไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ เรียบกริบเดี๋ยวเมย์ให้ดูตรงกล้องนะคะ แนบสนิท สำหรับท่านใดที่กระจกฝาหลังแตกนะคะ ต้องการส่งมาเปลี่ยนนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะทาง LINE @MacUp นะคะ SIMACUP นะคะ มีน้องๆคอยให้บริการตอบคำถามอยู่นะคะ เราบริการซ่อมทั่วประเทศเลยค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ